พลเมืองแห่งฮอกเคมา โปรดฟังให้ดี
เฮ้ยกูโดนเกลียดกูโดนเกลียดกูโดนเกลียด
มีเพียงผู้ที่ศรัทธาแน่วแน่ จะได้รับการคุ้มครองจากเคฟาเล่ เปลวเพลิงแห่งการดูหมิ่น จะยังลากลงมาไม่ได้ ความศรัทธาไม่ปกป้องผู้ที่หลงทางในความไม่รู้ เพลิงแห่งการดูหมิ่นได้จุดประกายเตาหลอมแห่งการแสวงหา มันจะสลายความศักดิ์สิทธิ์นำมารับใช้ฉันแทน ปัดเป่าม่านหมอกความเคราออกจากใจ ฉันจะเผยเห็นเอง ความเป็นจริงนะ
เทพจะบันดาลโทสะใส่แก
แล้วยังไงล่ะ
เขาจะดูแขนเจ้า
ฉันก็จะทำเหมือนกัน <laughs> ความรักของเทพต่อมนุษย์ ก็แค่เรื่องเพ้อฝันปัญญาอ่อนเท่านั้น จงโยนมันทิ้งไปซะ ร่างกายนี่นะอยู่บนขอบเหวของการแตกสลายมานานแล้ว แต่เหตุผล ความปรารถนาและความมุ่งมั่น จะจุดประกายไฟในจิตวิญญาณของฉันขึ้นอีกครั้งเสมอ เทพเอ๋ย ถ้าได้แค่ประณามว่าดูหมิ่นก็ตามใจ เพราะนั่นคือความกลัวของท่านยังไงล่ะ ใช่ Anaxagoras ผู้นี้ขอยืนยัน มีเพียงตัวเราเองเท่านั้น ที่เป็นเทพแท้จริงของโลกนี้